ครับ เปิดแบ่งแม่ท้องนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้า เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับ ตี เอฟ หนึ่ง มาเรียบร้อยนะครับ เข้าสมาคมใบเพชรนะครับ มีใบ F ให้นะครับ ตอนนี้สถานะท้องกับเจ้ากัมโบ เค เอฟ สามหนึ่ง แยกเพศนะครับ ได้สองเดือนกว่านะครับ ตรวจท้องมีคลิปอุลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับ แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ นี่ครับ นมน้องเขามีติ่งซัมเม็ดข้าวโพดนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ของตัวงัวนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวงัว เบิ่งครับ เหลี่ยมโตนะครับ ความยาวนะครับ งัวตัวนี้ยาวแห้งดีๆนะครับ เบิ่งครับ บาดยกบาดยืนนะครับ สมก็เป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับ ตะนอกนะครับ ตะนอกตั้งขาตรงนะครับ หัวโล้นนะครับ เพชรเขาตะหน่อยนะครับ เพิ่นซื้อมากก็ห้าหมื่นกว่าครับ สมัยเพิ่นซื้อนะครับ เอาเมานะครับ ตอนนี้ติดทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง แยกเพศแล้วนะครับ ใบ F นะครับ เรียบร้อยนะครับ มีเรียบร้อย ใบเบอร์หลอดนะครับ ใบผสมก็เรียบร้อยนะครับ โทรเช็คหมอได้นะครับผม สมจริงนะครับ ของแท้ แยกเพศนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เบิ่งครับ ยืนปานหุ่นพุ่นละนะครับ โหนะครับ นิสัยดี เอาสำหรับผู้ใดมักหรือว่ามองหานะครับ สายพันธุกรรมเจ้า เอส เค ห้าสองศูนย์ นะครับ บวกกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ แผ่นกล้องออกไกลๆนะครับ มันยาวมันใหญ่นะครับ งัวสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บวกบวกเลยนะครับผม สาวท้องแรกนะครับ สำหรับผู้ใดมักก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม รายละเอียดบ่ครบบ่จบจั่งใดโทรสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ มักก็ทักมาได้ครับ ตัวนี้สวยๆบ่ควรพลาดเลย